สวัสดีครับ พบกับครูอีกครั้งนะครับ กับครูจักรฒพงษ์ วงษ์มาศจันทร์ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและความรู้ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ในหัวข้อที่หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับวัสดุสำหรับการพัฒนาชิ้นงาน โดยเทคโนโลยีในการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เกิดจากการนำวัสดุหลายๆประเภทที่มีสมบัติแตกต่างกันมาประกอบหรือผสมเข้าด้วยกัน การคัดเลือกวัสดุจากสมบัติจึงมีความสำคัญต่อการผลิตภัณฑ์และวัตถุประสงค์ในการใช้งานโดยตรงนะครับ เช่น แก้วน้ำที่ทำจากกระดาษสำหรับใช้ครั้งเดียว แก้วน้ำที่ทำจากพลาสติกปลอดภัยกับเด็กมากกว่าที่ทำจากแก้วนะครับ วัสดุและประเภทของวัสดุ วัสดุหรือว่า material คือสิ่งของหรือวัตถุที่นำมาใช้ประกอบกันเป็นชิ้นงานตามการออกแบบ เป็นวัตถุที่สามารถสัมผัสได้และมีสมบัติเฉพาะตัวนะครับ ในทางฟิสิกส์ ทางเคมี ทางไฟฟ้า หรือสมบัติเชิงกลที่แตกต่างกันไป จึงต้องมีการวิเคราะห์สมบัติของวัสดุเพื่อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน โดยวัสดุเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ ประเภทแรกนะครับก็คือโลหะหรือว่า metal ซึ่งโลหะเนี่ยจะมีลักษณะก็คือมีเป็นวัสดุวัสดุที่มีสมบัติของความแข็ง ผิวเป็นมันวาว เป็นตัวนำไฟฟ้า ตัวนำความร้อน มีความเหนียวนะครับ สามารถที่จะดึงหรือว่ายืดเป็นเส้นได้ ตีเป็นแผ่นบางก็ได้นะครับ โดยโลหะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือโลหะกลุ่มเหล็ก หรือว่า ferrous metal นะครับ ซึ่งโลหะกลุ่มเหล็กเนี่ยจะมีสมบัติเด่นนะครับ ก็เป็นโลหะพื้นฐานที่มีเหล็กผสมอยู่ มีความแข็งแรงทนทาน สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงตามความต้องการในการใช้งานด้วยกรรมวิธีการหล่อ การอัดรีด ขึ้นรูป และการกลึงนะครับ และสามารถที่จะนำไปประกอบในลักษณะงานก็คือใช้ในงานด้านโครงสร้างและงานอุตสาหกรรม เช่น ชิ้นส่วนของเครื่องจักร เครื่องทุ่นแรงนะครับ สอง โลหะนอกกลุ่มเหล็ก หรือว่า non-ferrous metal นะครับ เช่น ดีบุก อลูมิเนียม สังกะสี ตะกั่ว ทองแดง เงิน หรือทองเหลืองนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นโลหะบริสุทธิ์ที่ไม่มีเหล็กผสมอยู่ มีทั้งโลหะหนักและโลหะเบาทนทานต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบายืดตัวได้ง่าย มีความเหนียวนะครับ โดยงานที่นำไปใช้เนี่ยก็คือใช้ในงานอุตสาหกรรมบางประเภท เนื่องจากบางชนิดเนี่ยมีราคาสูงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยทองแดงจะใช้ในงานไฟฟ้า ใช้อลูมิเนียมกับงานที่ต้องการน้ำหนักเบานะครับ นี่คือภาพตัวอย่างนะครับ ภาพที่ สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือพูดถึงเหล็กข้ออ้อยที่นำไปใช้ในงานโครงสร้างอาคารนะครับ ใช้ในการเพิ่มแรงยึดเหนี่ยว สำหรับงานคอนกรีตที่ต้องการความแข็งแรงและทนทานสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งเหล็กชนิดนี้ก็คือเหล็กกล้านั่นเองนะครับ ประเภทที่สองนะครับก็คืออะโลหะหรือว่า non metal นะครับ ก็คือวัสดุที่มีคุณสมบัติต่างจากโลหะ เป็นหรือพูดง่ายๆคือเป็นวัสดุที่กึ่งโลหะในด้านการแตกตัวของไอออน ionization นะครับ และการดึงดูดระหว่างอะตอม bonding property อะโลหะแตกตัวในสารละลายได้ให้ประจุลบจึงเป็นฉนวนไฟฟ้าหรือกึ่งตัวนำไฟฟ้า สามารถที่จะตีออกมาเป็นแผ่นบางๆได้นะครับ โดยอะโลหะเนี่ยสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ดังนี้นะครับ ประเภทแรกก็คือ วัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ ไม้นะครับ ไม้เนี่ยคุณสมบัติเด่นของเขานะครับ คือ เป็นวัสดุที่ทำจากแก่นลำต้นของต้นไม้ สามารถที่จะดูดซับเสียงได้ดี นำความร้อนต่ำ เป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าได้ดี มีการหดและการขยายเมื่อมีความชื้น โดยงานที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็คือในด้านของการก่อสร้างอาคาร บ้านเรือน เครื่องเรือน และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เองนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เนี่ยสมบัติเด่นของเขานะครับ ไม้ไผ่มีลักษณะก็คือ เป็นไม้เนื้อแข็ง ลำต้นเนี่ยมีความเหนียว มีความ มีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่น และดัดโค้งได้ง่าย ลักษณะงานที่นำไปใช้นะครับ ลักษณะงานที่นำไปใช้เนี่ยก็คือนำหน่อไปทำอาหาร นำลำต้นไปทำเป็นเครื่องจักสานและเครื่องเรือนนะครับ เช่นโต๊ะ เอ้ย เก้าอี้นะครับ สามนะครับ หวาย โดยหวายเนี่ยมีสมบัติเด่นนะครับ เนื่องจากว่าหวายเนี่ยเป็นไม้พันเลื้อยนะครับ มีความเหนียวแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นได้ดี ดังนั้นนะครับ ลักษณะงานที่นำไปใช้ จากหวายเนี่ยก็จะเป็นการจักสานเป็นเครื่องใช้และเครื่องเรือนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถาดตะกร้าหรือหมวกต่างๆนะครับ วัสดุธรรมชาติอย่างที่สี่นะครับ ก็คือมะพร้าว มะพร้าวเนี่ย เป็นพืชยืนต้นที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นเปลือกมะพร้าว เนื้อมะพร้าว เปลือกมะพร้าว ขุยมะพร้าว กะลามะพร้าวก็ตามนะครับ ลักษณะงานของเขาเนี่ยก็คือเนื้อมะพร้าวเนี่ยสามารถที่จะสกัดเป็นน้ำมัน เส้นใยในเปลือกมะพร้าวก็สามารถใช้ทำเชือก วัสดุทำเบาะและที่นอน ขุยมะพร้าวใช้ทำวัสดุเพาะชำกล้าต้นไม้ กะลามะพร้าวใช้ทำภาชนะเครื่องดนตรี ใช้ทำเชื้อเพลิงและถ่านกัมมันต์ได้นะครับ มีคุณสมบัติในการดูดซับที่สูงนะครับ ห้านะครับ กล้วย กล้วยเนี่ยมีสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นไม้ล้มลุกที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน นะครับ เช่นราก ลำต้น ใบ โดยลักษณะงานที่นำไปใช้นะครับ รากและลำต้นแท้เนี่ยใช้เป็นสมุนไพรรักษาโรคตามแผนโบราณได้ หรือใช้รักษาผิวหนังที่แดงปวดเนื่องจากไหม้แดด ลำต้นเทียมหรือกาบ ใช้ทำเส้นใยหรือทำเชือกทอผ้าเป็นอาหารสัตว์ ใบใช้เป็นภาชนะแทนจานข้าวนำมาใช้ในการห่ออาหารและสิ่งของได้นะครับ วัสดุธรรมชาติอย่างที่หกนะครับ ก็คือปอสา ปอสาเนี่ยเขามีคุณสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นพืชเส้นใยชนิดหนึ่ง มักพบในภาคเหนือนะครับ ซึ่งเส้นใยจากปอเนี่ยจะได้จากเปลือกของลำต้น เป็นวัตถุดิบคุณภาพดีในการทำกระดาษที่เหนียวทนทานเก็บรักษาได้นานนะครับ โดยลักษณะงานของปอนะครับ ก็คือใช้ทำกระดาษ ร่ม ดอกไม้ประดิษฐ์ โคมไฟ พัด และบัตรอวยพรต่างๆ นอกจากนี้นะครับยังใช้สกัดเป็นสารที่ ใช้ในเครื่องสำอางเพื่อช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาว ได้อีกด้วยนะครับ เจ็ด นะครับ ไหม ไหมเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นเส้นใยที่ได้มาจาก ใยที่ห่อหุ้มดักแด้นะครับ ที่เรียกว่าลังโฟม นิยมเลี้ยงกันมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เส้นใยเนี่ยจะมีลักษณะเหนียวและเป็นมันวาวนะครับ ลักษณะงานที่นำมาใช้นะครับ ก็คือใช้ทอเป็นผ้าเพื่อสวมใส่สามารถปรับให้เหมาะกับสภาพอากาศได้ดี คือจะรู้สึกเย็นเมื่ออากาศร้อนและจะรู้สึกอุ่นเมื่ออากาศหนาว นี่นะครับ แปด นะครับ ย่านลิเภา ย่านลิเภาเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นก็คือเป็นเฟิร์นนะครับ ที่ทอดเลื้อยยาวได้หลายเมตร ลำต้นของเขานะครับ มักจะพบในภาคใต้ โดยลักษณะงานที่นำมาใช้นะครับ ก็คือใช้ทำเป็นเครื่องจักสานย่านลิเภา เช่น กระเป๋า โคมไฟ พัด หรือแม้แต่ตะกร้านะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ เก้า กระจูดนะครับ คุณสมบัติเด่นของกระจูดนี่คืออะไร ก็คือมันเป็นพืชเฉพาะนะครับทางภาคใต้ ซึ่งเป็นพันไม้จำพวกกกนะครับ หรือเซส ลำดับ ลักษณะลำต้นเนี่ยเป็น กลมสีเขียวอ่อน ดูดความชื้นได้นะครับ เหนียวแล้วก็ทนด้วย โดยลักษณะงานที่นำไปใช้เนี่ย คือใช้ทอเป็นเสื่อกระเป๋าตะกร้า และของใช้ในบ้านนะครับ รวมถึงน้ำมันหอมระเหยที่ป้องกันเชื้อรานะครับ วัสดุธรรมชาติอย่างที่สิบนะครับ ก็คือยางพารา ยางพาราเขามีสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ผลผลิต ไม้ยืนต้นนะครับที่ให้ผลผลิตที่ สำคัญก็คือ เนื้อน้ำยาง ซึ่งเป็นวัสดุที่มี ความยืดหยุ่นกันน้ำไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้านะครับ โดยลักษณะงานที่นำไปใช้เนี่ยก็คือใช้ในการแปรรูปเป็นยางลมควันหรือว่ายางแท่งนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของวัสดุธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นนะครับ หลอดน้ำเนี่ยผลิตจากไม้ไผ่เพื่อทดแทนหลอดพลาสติกนะครับ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์กระเป๋าย่านลิเภาที่มีความสวยงามและทนทาน ซึ่งการนำเอาวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย ได้นะครับ จะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ อะโลหะประเภทที่สองนะครับก็คือวัสดุสังเคราะห์ เป็นวัสดุที่ถูกปรุงแต่งขึ้นใหม่จากวัสดุธรรมชาติและสารเคมีด้วยกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีต่างๆนะครับ วัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์เนี่ยจะมีลักษณะมีสมบัติเฉพาะตัวนะครับ เช่นน้ำหนักเบา มีความแข็งแรงสูง คงทนต่อการกัดกร่อน คงทนต่ออุณหภูมิ คงทนต่อสารเคมีเป็นที่นิยมในการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ วัสดุสังเคราะห์ที่นิยมใช้เนี่ยก็มีนะครับ หนึ่ง ไม้สังเคราะห์นะครับ ไม้สังเคราะห์เนี่ย เขามีลักษณะเด่นนะครับ ก็คือเป็นวัสดุทดแทนที่ทำจากไม้จริงผสมกับวัสดุประเภทอื่น ซึ่งทำให้มีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยที่เรารู้จักกันก็ยกตัวอย่างเช่นไม้เชอร่านะครับ หรือว่า เป็นชิ้นไม้ขนาดเล็กนะครับ ผสมกับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เราเรียกว่าไม้อัดซีเมนต์มีลักษณะคล้ายๆกับไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ได้นะครับ แต่สามารถไม่สามารถที่จะดัดโค้งงอได้นะ หรือนำเอาผงไม้เนี่ยไปผสมกับพลาสติก เราเรียกว่า Wood Plastic Composite นะครับ หรือ ดับเบิลยู พี ซี หรือไม้พลาสติกนั่นแหละนะครับ ก็คือไม้ฝาเชื้อราที่พูดถึงนะครับ ทนความร้อนได้ดี ทนทานต่อเชื้อรานะครับ หรือนำเอาผงไม้และเส้นใยผสมกับกาวสังเคราะห์แล้วก็ได้เป็นแผ่นใยไม้อัดมีความหนาแน่นปานกลางนะครับ มีผิวเนื้อในละเอียดและเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั่วทั้งแผ่น มีความหนาแน่นและเรียบสม่ำเสมอตลอดทั้งแผ่นนั่นเองนะครับ วัสดุสังเคราะห์ประเภทที่สองนะครับ ก็คือพลาสติก พลาสติกเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้นมามีสม มีสมบัติคือสลายตัวยากนะครับ มีมวลน้อย เบา เป็นฉนวนความร้อนและไฟฟ้าได้ดี ลักษณะงานที่เรานำเอามาใช้นะครับ ในงานพลาสติกเนี่ยก็คือเทอร์โมพลาสติก เป็นพลาสติกที่ได้รับความร้อนแล้วจะอ่อนตัวนะครับ เหมือนอย่างในภาพเนี่ยก็คือเป็นแก้วใช่ไหมครับ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยก็จะอ่อนตัว หลังจากนั้นเมื่อเย็นลงนะครับ ก็จะแข็งตัวหลอมเหลวและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เช่นขวดน้ำหรือว่าถุงพลาสติก หรือว่าพลาสติกเทอร์โมเซสนะครับ ก็เป็นพลาสติกที่คงรูปหลังจากการผ่านความร้อนหรือแรงดันเพียงครั้งเดียวเมื่อเย็นลงจะแข็งมากนะครับ ทนความร้อนและความดันไม่อ่อนตัว และเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้นะครับ เช่น พลาสติกบรรจุอาหารจากเมลานินหรือว่าท่อความดันนะครับ พลาสติกชีวภาพหรือว่าไบโอพลาสติกก็เป็นพลาสติกที่มีที่ผลิตจากวัตถุดิบทางการเกษตร หรือจากธรรมชาติและสามารถย่อยสลายได้นะครับ วัสดุสังเคราะห์ประเภทที่สามนะครับ ก็คือแก้ว แก้วเขาเนี่ยจะมีสมบัติเด่นนะครับ ก็คือเป็นสารประกอบของซิลิก้ากับสารโลหะออกไซด์ มีลักษณะโปร่งใสและมีความเปราะนะครับ โดยลักษณะงานที่เรานำมาใช้เนี่ยก็คือ นิยมใช้ทำขวดนะครับ กระจกหน้าต่าง หรือถ้วยแก้ว แก้วกันกระสุนก็ได้นะครับ แก้วกระจกรถยนต์ หลอดฟลูออเรสเซนซ์ เลนส์แว่นตา แว่นขยาย กล้องถ่ายรูป กล้องจุลทรรศน์ หรือว่ากล้องส่องทางไกลนะครับ วัสดุสังเคราะห์ประเภทที่สี่นะครับ ก็คือเส้นใยสังเคราะห์ เส้นใยสังเคราะห์เนี่ยจะมีลักษณะเด่นนะครับ ก็คือเกิดจากการพัฒนาโดยเพิ่มสมบัติของเส้นใยที่มากยิ่งขึ้น จากเส้นใยปกติที่ได้จากพืชและขนสัตว์นะครับ เข้าไปด้วย ซึ่งลักษณะงานที่เรานำมาใช้เนี่ยก็คือใช้เป็นเลยองหรือว่าไหมเทียมนะครับ มีความมันวาวยืดหยุ่นเบาบาง ได้เส้นใยสังเคราะห์จากสารเคมีหรือโพลิเมอร์ เป็นเส้นใยที่ประดิษฐ์ขึ้นจากสารเคมีโดยวิธีการทางเคมีนะครับ มีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไนลอน โพลีเอสเตอร์ อะคริลิก โอลิฟิน มีความยืดหยุ่นแล้วก็ความคงทนสูงนะครับ วัสดุสังเคราะห์อย่างที่ห้านะครับ ก็คือยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์เนี่ยเราจะพบเห็นได้แบบทั่วไปมากเลยนะครับ เพราะว่ามีสมบัติเด่นก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น มีความคงทนต่อการขูดฉีกและป้องกันการผุกร่อนได้ดีนะครับ โดยลักษณะงานที่เรานำไปใช้เนี่ยก็คือใช้ในการผลิตยางรถยนต์ หรือว่าเครื่องมือแพทย์ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์และสายพานของเครื่องจักรนั่นเองนะครับ จากภาพนะครับ ไม้สังเคราะห์เนี่ยจะเป็นไม้ที่เหมือนไม้จริงมาก แต่ว่าเพิ่มคุณสมบัติคือทนทานไม่ผุกร่อนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้ โดยผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์เนี่ยจะถูกสร้างให้มีสมบัติที่เหนือกว่าวัสดุเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคงทนหรือว่าความแข็งแรงย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ที่มากกว่านั่นเองนะครับ สมบัติของวัสดุ และหลักการเลือกวัสดุนะครับ การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงานเนี่ยจำเป็นต้องศึกษาหรือ หรือพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนั้นให้ตรงกับงานที่ออกแบบนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์จากการเลือกใช้วัสดุนะไม่ว่าจะเป็นการทนต่อความร้อน การนำไฟฟ้า จุดหลอมเหลว ความโปร่งแสง สมบัติของวัสดุที่นำมาพิจารณาในการเลือกใช้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของสมบัติทางเคมี chemical property นะครับ เป็นสมบัติที่สำคัญของวัสดุที่จะบอกว่าลักษณะเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับโครงสร้างและองค์ประกอบของธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นกรด เบส การกัดกร่อน การลุกติดไฟ ซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบได้จากการทดลองในห้องปฏิบัติการครับ คุณสมบัติที่สองนะครับ ก็คือสมบัติทางกายภาพหรือ physical property เป็นสมบัติเฉพาะของวัสดุที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอกนะครับ ก็เช่น รูปร่าง รูปทรง สี กลิ่น รสชาติ ความหนาแน่น จุดหลอมเหลวก็ตามนะครับ ตรวจสอบได้โดยใช้ประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการใช้มือลูบ สัมผัสนะครับ พื้นผิวของวัสดุ หรือว่าใช้เป็นเครื่องมือ เฉพาะทางนะครับ เช่น เครื่องหาจุดหลอมเหลว เครื่องวัดการนำไฟฟ้านะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่สามนะครับ สมบัติที่สาม เชิงกล Mechanical Property เป็นสมบัติเฉพาะตัวของวัสดุที่เกิดจากการตอบสนองอย่างแรง ต่อแรงภายนอกที่มากระทำนะครับ เช่น การยืดและหดตัวของวัสดุ ความเหนียว ความแข็ง ความแข็งแรง ความสามารถในการรับหนัก และความทนทานต่อการขูดฉีดนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ วัสดุและประเภทของวัสดุนะครับ แล้วก็สมบัติของ วัสดุที่นำมาเลือกใช้นะครับ ในการแก้ปัญหาหรือว่าการพัฒนางานนั่นเองนะครับ ในบทต่อไป ก็จะเป็นการพูดถึงอุปกรณ์และเครื่องมือช่างพื้นฐานในการแก้ปัญหา และสร้างชิ้นงานนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ